สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเบ้นกกอกวันนี้บัตรก็มา <coughs> อาจารย์ขอแรงชาวบ้านวันนี้ก็มาซ่อมคอสะพานนะวันนี้ก็ เราก็มาช่วยกันซ่อมคอสะพานที่มันขาดตัวนี้ก็ ที่จะไปสวนแอดบัตรอันนี้ก็จะได้ใช้งานประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละเนาะ แล้วก็ทำตามกำลังของเราครับวันนี้ก็ชาวบ้านก็มาประมาณ30กว่าคนวันนี้ประมาณนี้ ก็ใช้กำลังคนนี่แหละครับไม่มีเครื่องจักรไม่มีอะไรก็ทำไปก่อน วัสดุอุปกรณ์ก็ยังไม่มีตอนนี้ก็ว่าต้องใช้แรงงานชาวบ้าน ทำเสาเข็มมันตอกเสาเข็มลงก่อนตอนนี้ก็ ไม่มีปั้นจันไม่มีอะไรครับตามธรรมชาติของเราแหละ ชาวกกอกวิถีชีวิตกกอกก็เป็นอย่างนี้ครับเนาะ ใช้กำลังชาวบ้านตอนนี้ก่อนนะมาช่วยกันทำตอนนี้ครับ เป็นบรรยากาศที่สำนักสงฆ์ภูหลวง FC ทางเข้าสำนักสงฆ์ภูหลวงคอสะพานมันขาดตอนนี้ก็มาช่วยกันทำชาวบ้านเนาะ ไอ้บัตรประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะไอ้บัตรประมาณขาไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งท่าน FC ท่านใดได้ดูคลิปของเบ้นกกอกนั่นก็ อยากจะร่วมบุญกับพระอาจารย์สมบัติก็ผ่านทางช่องเบ้นทุกช่องครับที่อยู่ในกกอกนั่นก็ ช่อง YouTube ต่างๆที่อยู่ในกกอกก็ ติดต่อได้ครับผ่านมาได้ครับทางช่องเบ้นกกอกก็ได้เป็นสื่อกลางอีกสื่อหนึ่งที่ปัจจัยต่างๆเนาะยังไม่พอตัวนี้ก็เนาะเพราะว่าเราใช้กำลังของเราชาวบ้านบริจาคกันมาคนละ100 200ตัวนี้ก่อนเนาะ <coughs> ปูน อิฐหินปูนทรายครับนะครับเหล็กตัวนี้ก็ ยังขาดอยู่ตรงนี้เนาะครับ ประมาณการก็ยังไม่ถูกต้องเพราะว่าคอสะพานมันขาดเยอะ มันต้องเทหูช้างลงไปอีก เทฐานรากก่อนตัวนี้ก็ตอกเสาเข็มอยู่ตรงนี้ชาวบ้านก็ตามกำลังครับ มาช่วยกันทำวันนี้ครับเนาะ ก็ตามกำลังศรัทธาของเราแหละแรงงานชาวบ้านเนี่ยแหละครับ FC ตัวนี้ก่อนนะ คอสะพานมันสัญจรไม่ได้เพราะว่าถนนการเกษตรตรงนี้เนาะเพราะว่ามันต้องผ่านตลอด ไอ้บัตรก็ใช้ถนนนี้ตลอดครับเพราะผ่านสวนยางไอ้บัตรเข้าสำนักสงฆ์ภูหลวงตรงนี้ก่อน วันนี้ท่านอาจารย์สมบัติก็วานชาวบ้านนะมาช่วยกันทำเดี๋ยวนี้ก็เป็นการตอกเสาเข็มใน FC ตัวนี้ก็ ตอกเสาเข็มลงตามกำลังศรัทธาของเราแหละตามกำลังเราก็มีเท่านี้ก็ทำเท่านี้เนาะ ท่าน FC ท่านใดสนใจก็ <coughs> ผ่านทางช่องเบ้นกกอกได้เพราะว่าเราก็เป็นอีกสื่อหนึ่งที่อยู่ในกกอกนะครับนะ เป็นกำลังหลักตัวนี้ก็ที่จะช่วย ทำตรงนี้ให้มันเสร็จตรงนี้คอสะพานที่มันขาดที่บัตรรีวิววันนั้นนะครับรีวิวไปวันนั้นครับ เราก็มาช่วยกันทำมันนี้ครับ ตอกก็ตอกแบบธรรมดาเรานะครับตอกลงครับ ตอกเสาเข็มใช้คนตอกครับตัวนี้ แล้วก็เราจะเทฐานรากก่อนนะครับเนาะ วันนี้เอาเสาเข็มให้สำเร็จวันนี้ครับ คิดว่าให้เสาเข็มก่อนแล้วก็ไปเก็บ หินปูนทรายลงซะก่อนตอนนี้ก็เทปูนเทอะไร ขาดมา2 ครั้งแล้วปีที่แล้วก็ขาดแต่ถมดินเฉยๆปีที่แล้วปีนี้มันขาดเยอะปีนี้เพราะว่า มันเป็นช่องโหว่เยอะตอนนี้ครับเนาะช่องโหว่ตรงคอสะพานเนี่ยมัน จะเอาดินลงก็ลงก็ไม่พ้นตอนนี้เอาดินลงก่อนครับ ต้องเทซะก่อนเทฐานรากก่อนตอนนี้ครับ การใช้อุปกรณ์ก็ใช้แรงงานคนชาวบ้านนี่แหละ FC ทำตอนนี้ก็ ขอฝากนะครับ FC ท่านใดเนาะอยากจะ บริจาคช่วยเหลือก็ ผ่านมาได้ครับทางช่องเบ้นกกอกตอนนี้ก็ เราเป็นอีกสื่อหนึ่งที่อยู่ในจุดนี้ก็จะเป็นสื่อกลางให้ตอนนี้ก็มอบให้ทางพระอาจารย์สมบัติทำสะพานตรงนี้ครับคอสะพานตรงนี้ครับเนาะครับ ฝาก FC ด้วยนะครับ FC ครับนะครับเป็นกำลังใจให้ ช่วยทำตรงนี้ให้มันสำเร็จตรงนี้ก็นะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับไอ้บัตรคิดว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งตรงนี้ก็ กว่าจะ ถมดินขึ้นมาตรงนี้ครับเนาะ ต่อก็ต้องใช้แรงงานชาวบ้านต่ออย่างนี้แหละ FC ครับเพราะเราไม่มีเครื่องมือต่างๆนะเครื่องไม้เครื่องมือเราก็ไม่มีเรา เครื่องจักร ทำแบบที่ใช้ได้ชั่วคราวให้มันแน่นหนาปีหน้ามันอาจจะไม่พังอีกปีหน้าแล้วก็ น้ำเยอะน้ำไม่เยอะปีนี้มันน้ำมาเยอะจริงๆปีนี้ครับน้ำ เป็นบรรยากาศที่ซ่อมคอสะพาน FC ปีนี้ก็ เข้ามาซ่อมคอสะพานที่สำนักสงฆ์ผู้หลวงวันนี้ก็วันแรกนะเป็นวันแรกก็ขรุขระหน่อยเพราะว่า ต้องเตรียมแบบต้องถามพระอาจารย์ว่าจะทำยังไงก็บอกว่าตอกเสาเข็มลงก่อนนะ ดิ่งเสาเข็มลงไปแล้วก็ค่อยเทปูนเททับข้างบนตัวนี้ครับเนาะ ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละประมาณอาทิตย์หนึ่งก็สามารถสัญจรได้เพราะว่า <coughs> เราจะรอก็ประมาณทางเทศบาลทางหนึ่งก็คงจะไม่ทันใช้งานเนาะทำเองดีกว่าครับเนาะ ครับถ้า FC ท่านใดเห็นคลิปนี้ก็ จะร่วมบริจาคก็ผ่านมาได้ครับทางช่องเบ้นกกอกครับ แอดสมบัติการยางได้นะครับเราจะเป็นสื่อกลางอีกสื่อหนึ่งตัวนี้ก็ช่วยพระอาจารย์สมบัติท่านอีกแรงหนึ่งตัวนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ ภารกิจวันนี้บัตรก็ไม่ได้เข้าสวน FC วันนี้ก็อยู่ที่ คอสะพานตรงนี้มันขาดนี่แหละครับว่า ต้องช่วยเหลือพระอาจารย์ ทำงานตรงนี้ให้มันสำเร็จเนาะครับว่า ประมาณอาทิตย์หนึ่งตอนนี้ก่อน ขอแรงจากชาวบ้านมาประมาณ30 คนวันนี้ก็มาช่วยกันผู้ชายผู้หญิงเนาะ ก็ใช้ตามกำลังที่เรามีตัวนี้กำลังศรัทธาต่างๆที่เรามีนี่แหละตัวนี้ก่อน เป็นคอสะพานที่ชาวบ้านก็ใช้สัญจรระหว่างสำนักสงฆ์ภูหลวง กับหมู่บ้านตัวนี้ก่อนเนาะ สะพานนี้ก็สร้างมาหลายปีแล้วประมาณเกือบ10 ปีแล้วแหละตัวนี้ก่อนเนาะ โดนน้ำป่าซัดคอสะพานขาดตัวนี้ก็ ลงมือทำเองครับ FC ไม่ได้พึ่งพาภาครัฐภาคอะไรตัวนี้ก็ทำกันเองนี่แหละครับใช้กำลังศรัทธากันเองนี่แหละทำกันเองตัวนี้ก่อนเนาะ รองงบประมาณจากทางรัฐก็คงใช้เวลานานครับรอไม่ได้หรอกอาจจะเพิ่อาจจะเป็นปีหน้าแหละครับเนาะ ว่าจะมาดูเราทำก่อนดีกว่านะเอากำลังศรัทธาเราเอาแรงเรานี่แหละครับ แรงศรัทธาของเราแหละทำตัวนี้ให้มันสำเร็จตัวนี้ก็ เดี๋ยวบัตรจะรีวิวอีกครั้งหนึ่งก่อนเสร็จงานเนาะเสร็จงานเราจะรีวิวอีกครั้งหนึ่งตัวนี้ก็ช่วงนี้ก็ช่วงดำเนินการวันแรกครับนี้ครับตอกเสาเข็มก่อนวันนี้ครับ ตอกเสาเข็มนัดแรกก่อนตัวนี้ นัดนี้ครับวันนี้นะครับ ก็วันนี้ก็โอเคทำงานแล้วก็สรุปก็ได้ แต่แค่ตอกเสาเข็ม FC ตอกเสาเข็มแล้วก็ รอปูนตัวนี้ก็รอปูนเนาะตัวนี้ก็ เป็นคอสะพานที่มันขาดแล้ววันนี้เราพระอาจารย์สมบัติก็ ชาวบ้านก็มาร่วมด้วยช่วยกันตัวนี้ก็นะ มาทำสะพานคอสะพานที่มันขาดตรงที่มันขาดเพราะว่าการสัญจรการขนสินค้าเกษตรออก สู่ตลาดก็ค่อนข้างลำบากเพราะไอ้บัตรก็ใช้เส้นทางตรงนี้ ส่วนยางไอ้บัตรก็ยังไม่ได้ขายตัวนี้ก็เดือนหนึ่งแล้วครับกี่ เดือนละตัวนี้ก็ยังไม่ได้ขายว่าคอสะพานขาดรถ อีแท็กมาไม่ได้รถมอเตอร์ไซค์มาไม่ได้ครับคอสะพานมันขาดตัวนี้ก่อนครับ ก็รู้สึกลึกมากครับตัวนี้ก็ความกว้างประมาณ เกือบ6 เมตรเนาะความกว้าง6 เมตร นี่ครับ น้ำป่าลิดน้ำป่าเลยน้ำป่ามันไหลมาเนาะน้ำป่า มันหลากมาตรงนี้ก็ทำคอสะพานขาดตัวนี้ก็ต้องระดมชาวบ้านมาช่วยกันทำตัวนี้ก็ลึกมากครับ ต้องเทปูนเทฐานรากอีกตัวนี้ก็ ประมาณเกือบ2 อาทิตย์แหละทำอยู่ตรงนี้ครับประมาณเกือบจะเสร็จเนาะ รอเทปูนเทอะไรอีกตรงนี้ก่อนครับรถปูนก็เข้ามาไม่ได้เพราะว่าถนนยังเปียกอยู่ตรงนี้ครับเนาะ แล้วก็เทตอกเสาเข็มรอตรงนี้ครับ นี่ลึกมากตรงนี้ครับ นี่ก็ลิดน้ำป่าเวลามันมาเนี่ยปีนี้น้ำเยอะจริงๆครับปีนี้ครับน้ำเยอะมากครับ